เกี่ยวกับการประกอบและติดตั้งจอ LED และยังเป็นการเสริมสร้างอาชีพให้กับนักเรียน นักศึกษาเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองกับผมวรุพล คงบุญ มีความยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ วีระชัยสมบัติกำไรท่านผู้
วิทยากรนะครับทั้งสองท่านก็ต้องขอบคุณวิทยากรนะครับจาก บริษัทที่นำเข้านะครับที่จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง นะครับแล้วก็ลูกๆครับที่เปิดโอกาสให้กับชิ้น มีขายตามท้องตลาดเป็นชิ้นๆซึ่งเราสามารถที่จะเลือกซื้อมาได้ว่าจะเอากว้างคูณยาวเท่าไหร่ แล้วก็ราคาแพงราคาถูกต่างกันตรงไหนเขาต่างกันที่ความละเอียดของเม็ด LED ที่ลูกๆเห็นเป็นเม็ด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 เป็นอุปกรณ์ที่ลูกๆกำลังจะเรียนเนี่ย2 วันเนี่ยมันเรียกว่า LED เป็นจุดเล็กๆเล็กๆแล้วก็ไปวางอยู่ในแผงน้อยก็จะถูก จำนวนเม็ดที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมถ้ามันมีมากๆมีหลายเม็ดมากใจที่จะศึกษาจากคู่มือถามวิทยากรว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นยังไงคอยหยิบคอยจับช่วยคอยดูจริงเลยครับว่าวิธีการตั้งแต่กอไก่ไปจนถึงฮอนฮูกคือตั้งแต่เริ่มต้นไปจนเสร็จเนี่ยเขามีวิธีการทำยังไงในวันการเจ้าของโปรเจกต์ด้วยนะทั้ง4ท่านนะครับทั้ง4ท่านที่คอยดูแลพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณพิธีกรขอบคุณได้ออกทีวีด้วยนะการเรียนครั้งนี้ลูกๆก็ใช้ความสามารถของตัวเองนะครับ ติดตั้งร่วมกับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการวีระชัยสมบัติกำไรนะครับที่เป็นประธานในพิธีเปิดและก็กล่าวโอวาท
ท่านวิทยากรเชิญครับท่านวิทยากรเชิญครับ
เชิญท่านวิทยากรด้วยนะครับ
ท่านวิทยากรเชิญ เชิญข้างผมข้างผมข้างผมเชิญครับ ซื้อแล้วมาติดใหม่แสดงว่ากำไรเป็นไงฮะ ลดลงไหม กำไรลดลงส่วนสำคัญที่สุดแผงที่1ที่2ที่3ที่4ถ้าเสียบสลับกันก็ รื้อ ก็ต้องรื้อมันก็ต้องจำได้ว่า แถวบนตัวที่1 1 2 2ก็ต้องจำได้ก็ต้องจดไว้ว่าเอาอะไรมาเสียบอะไร เสียบถูกต้องแล้วถึงจะเข้าที่อยู่อีก100แผง อีก100แผงก็ต้องบอกว่าแผงเนี่ย16บล็อกแรกคือแผงที่1 16บล็อกต่อไปคือแผงมัน ซึ่งผมเชื่อว่าใน2วันนี้ลูกจะรู้ทั้งหมด รู้วิธีการ รู้แหล่งผลิต รู้แหล่งที่เราจะซื้อแล้วก็มาจะต่อกับอันนี้1แผง ถึงภาพออกใช่ไหม16แผงนี้16แผง จะต่อกับอันนี้1แผงลูกก็ต้องจำได้ว่าแผงที่1อ่ะมันอยู่โลคอลัมน์เท่าไหร่